อืมค่ะ
หลายคนก็จับตาความสัมพันธ์มารีกับพี่บอส
อืม
อะไรยังไง
ส่วนตัว
แฟนใหม่หน้าคุ้นอ่ะที่เขาแบบกำลังจะแชร์เห็นไหม
เออเห็นอยู่หนูก็เอ๊ย คือ สิ่งที่ลี่รู้มาเนี่ยก็รู้ว่าเหมือนไม่ได้ทันทีอะค่ะคือเว้นระยะห่างไว้นานมากๆจริงๆอันนี้เท่าที่รู้แล้วลี่ก็เจอเขาแค่ครั้งเดียวเองค่ะไม่ได้
สำหรับเรื่องการคบกันก็คือเขาไม่ได้เราก็ไม่ได้รู้ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะใช่
ประเด็นที่ชาวเน็ตตอนนี้ครับก็เหมือนเขาจับตามองว่าแบบอ่ะแฟนเพื่อนแบบคบแฟนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ช่วงเวลา
แฟนเก่า
เออแฟนเก่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนคือเมื่อกี้เหมือนได้เห็นมารีขึ้นมาโพสต์
อ่าใช่
นิดนึงแล้วเหมือนเขาก็ได้ชี้แจงไปว่ามันค่อนข้างที่จะ ห่างระยะเวลามันห่างกันเนาะเออหนูก็รู้ตามที่มารีเขียนเลยอันนี้พูดตรงๆค่ะใช่
ก็คือยังไม่ได้คบซ้อนไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบ คบซ้อนอะไรแบบนั้น
อันนี้ คือส่วนคือส่วนตัวถ้าให้พูดตอบตามตรงนี้ไม่
แล้วก็มี
อืม
เพื่อนได้มาปรึกษาไหมคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเขากำลังศึกษาดูใจกันกับพี่บอส
ไม่ได้เพราะ
เหมือน
ตอนนั้นคือลี่ยุ่งด้วยค่ะยุ่งก็เลยไม่ได้คุยกับมารีถึงเรื่องนี้พอเจอกันอีกทีก็เอ้าไป congrats เขาเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เจอกันก็ปกติใช่ค่ะ
เหมือนหลายคนก็เป็นห่วงมารีในเรื่องการที่ไปขุดวีรกรรมของผู้ชายในอดีต กับแฟนเก่า
อืม อืมอืม
เราทราบเรื่องนี้ไหมครับ
ขุดวีรกรรมเอาพูดตรงๆนะพี่อันนี้ลี่ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่แต่ส่วนตัวแล้วอะด้วยความที่เรารู้จักมารีค่อนข้างดีแล้วก็รู้ว่ามารีเป็นคนมีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็ เขาเจออะไรหลายๆอย่างในชีวิตเขามาค่อนข้างเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาของชีวิตที่ว่า พอเราจะเลือกใครเข้ามาในชีวิตเขาคงไม่ได้เลือกแบบ เลือกแบบเลือกไปอย่างนั้นนะคะเออลี่ว่าเขาคงแบบคิดมาแล้วถ้าเกิดจะคบใครสักคนหนึ่งไม่ถ้าไม่ใช่พี่บอลเนี่ยหรือว่าใครก็ตามอะค่ะ
อย่างพฤติกรรมเก่ามันก็มีการถูกกล่าวอ้างว่ามีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเราห่วงเรื่องนี้ไหม
คือจริงๆแล้วก็ถ้าให้พูดตามตรงไม่ห่วงก็คงแปลกอะถูกต้องไหมคะเออเพราะว่าเพื่อนเราอะเนาะแต่ส่วนตัวแล้วนั้นถ้าเผื่อเรารู้ว่าถ้าเผื่อ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับมารีมารีคงไม่ให้เกิดขึ้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ไม่เคยยังไม่มีเรื่องนี้ให้เราได้ยิน
แล้ว
ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีไม่มีอยู่แล้วค่ะใช่
เรารู้จักบอส ลึกตื้นหนาบางอะไรอย่างเงี้ยของเขาเรารู้จักมากแค่ไหนเอ่ย
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเลย
ลิลลี่ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลยใช่ค่ะ
แต่เคยเจอกันครั้ง
ครั้งเดียวใช่ค่ะ
เราพอจะ เห็นข่าวอดีตของเขาใช่ไหมผ่านตา
เห็นผ่านๆค่ะใช่
ว่าแบบ มีเรื่องราวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะก็เคยเห็นค่ะ
เรามีเตือนเพื่อนไหมคะหลังจากที่เราทราบหรือว่า
คือลี่ทราบก็ไม่นานมานี้ไง
อืมอ๋อ่
ใช ไม่นานมานี้อะไรเงี้ยไม่ได้ตามข่าวพี่เขาขนาดนั้นนะคะ
ไม่แต่พอเราทราบแล้วเราแบบมีการแบบทักไปหาเพื่อนหรือว่าถามไหมหรือว่าเตือน
ถาม ก็ recheck ค่ะก็ถามเฮ้ยโอเคเป็นยังไงบ้างเฮ้ยโอเคไหมถามเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกคือด้วยความที่เราโตกันแล้วอะพี่คือเรื่องพวกนี้คือลี่กับมารีค่อนข้างให้เกียรติกันมากๆในเรื่องส่วนตัวเราจะไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวกันมากขนาดนั้นอยู่แล้วอะค่ะก็ whatever ที่เพื่อนเลือกหรือว่า whatever ที่เพื่อนแบบว่าคิดว่าเฮ้ยโอเคเรารู้เราเลือกแล้วก็คือตามนั้นก็คือแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอคนเห็นรู้ว่ามารีกับพี่บอสคบกันคนก็ คิดเก่าที่ว่าจะไม่คบกับแฟนเก่าของเพื่อน
เออ
คอนเทนต์
มันเป็นกลายเป็นไวรัลตรงนี้ส่วนตัวมา
เออ ยืนยันไปหน่อยว่ายังไง
คืออันเนี้ยคือเรื่องส่วนตัวของมารีอ่ะหนูว่ามันปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัวของมารีดีกว่าอันนี้คือเรียกว่ารอถามเจ้าตัวดีกว่าแต่ส่วนตัวแล้วนั้นน่ะลี่เชื่อว่าเพื่อนไม่ได้คบซ้อน
อืม
นะคะอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ตอบแทนมารีได้นะคะ
แต่เราก็ไม่ได้มองเพื่อนเราต่างออกไปจากนี้แล้ว
ไม่ ไม่ค่ะไม่ด้วยความที่ว่าเพื่อนคือเพื่อนอ่ะพี่ใช่ค่ะ
ก็คือเราก็มั่นใจในส่วนหนึ่งใช่ไหมว่าเพื่อนเราจะไม่ยอมให้ ตัวเองโดนกระทำเหมือนแบบ
ก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย
ที่เขาเคยก่อนหน้านี้ใช่
ค่ะหนูว่ามารีไม่น่าจะยอมให้ตัวเองโดนแบบนั้นนะคะ